ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาว่าจะซื้อคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กต้องหยุดฟังคลิปนี้ก่อนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบอก สิบ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนซื้อคอมพิวเตอร์ ว่ามีอะไรบ้าง ต้องรู้อะไรบ้าง หนึ่ง นะคะ ต้องวางแผนงบประมาณให้ดี เพราะว่าปีนี้คอมมีสเปคที่แรงขึ้น แล้วก็กินไฟเหมือนกัน เราต้องการอุปกรณ์ที่ดีขึ้น แนะนำให้เผื่องบประมาณไว้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะได้อัปเกรดหรือว่ารุ่นที่ดีขึ้น สอง นะคะ ซี พี ยู ต้องรองรับงาน เอ ไอ เทคโนโลยี เอ ไอ กำลังมาแรงเลยในปีนี้ ซี พี ยู รุ่นใหม่ทั้ง Intel และ เอ เอ็ม ดี รองรับ เอ ไอ Acceleration แล้วนะคะ ถ้าใครใช้ Windows สิบเอ็ด หรือว่าซอฟต์แวร์ใหม่ๆ เช่น Photoshop เอ ไอ หรือว่า Copilot เอ ไอ ควรเลือก ซี พี ยู ที่มี เอ ไอ เอ็น พี ยู สำหรับงานทั่วไปนะคะ จะเป็น Intel ห้า หรือว่า Ryzen ห้า ก็ได้ค่ะ สายเล่นเกมหรือว่าตัดต่อ แนะนำให้เป็น Intel ไอ เจ็ด หรือว่า Ryzen เจ็ด ก็ได้ งาน เอ ไอ หรือว่า สาม ดี หนักๆ แนะนำให้ไป Intel Core Ultra หรือว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า เอ ไอ ข้อ สาม นะคะ เดี๋ยวนี้งานกราฟิกกับเกมอ่ะ กิน วี แรม หนักมาก อย่างน้อยๆนะคะ การ์ดจอควรมี วี แรม สิบสอง จิกขึ้นไป จะได้เล่นเกม Triple A หรือทำ ทรี ดี ลื่นๆ รุ่นที่แนะนำนะคะ ก็จะมี อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที และ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นี่แหละคุ้ม สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า แรม ดี ดี อาร์ ห้า ราคาถูกลงและเร็วขึ้น แนะนำให้ใช้ สิบหก จิกขึ้นไป ส่วนใครที่ทำงานหนักๆ เช่นตัดต่อควรมี สามสิบสอง จิกเพื่อรองรับการทำงานได้ดีขึ้น ข้อ ห้า นะคะ เอช เอส ดี NVMe สี่จุดศูนย์ ยังคุ้มค่าที่สุด แม้ว่า ห้าจุดศูนย์ จะมีให้เลือกมากมายขึ้น แต่ สี่จุดศูนย์ ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ทั้งในเรื่องของราคาและความเร็ว ที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป แนะนำ เอช เอส ดี สี่จุดศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ขึ้นไป เพราะตัวนี้คุ้มค่าและมีราคาดีที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้ามีงบเพิ่มหรือต้องการความเร็วสูงที่สุด อาจจะต้องพิจารณา ห้าจุดศูนย์ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคน เอช เอส ดี สี่จุดศูนย์ สามารถให้ความเร็วอ่านเขียนระดับ เจ็ดพัน เมกะไบต์ ซึ่งเพียงพอสำหรับ gaming และใช้งานทั่วไป หก เมนบอร์ดต้องรองรับการอัปเดตใหม่ๆในอนาคต การเลือกเมนบอร์ดไม่ใช่ต้องดูว่าใช้กับ ซี พี ยู รุ่นไหน แต่ต้องรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้ด้วย วิธีการเลือกเมนบอร์ดให้คุ้มค่านะคะ มีสล็อตแรม สี่ ช่อง เพื่อที่เราจะอัปเกรดได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นั่นเอง เลือกซ็อกเก็ตที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด เช่น แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือว่า เอ เอ็ม ห้า รองรับ ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ และ Wi-Fi หก อี ทริคแนะนำนะคะ เลือกเมนบอร์ดที่ไม่ตกรุ่นเร็ว เพื่อที่จะอัปเกรด ซี พี ยู และแรมได้ง่ายขึ้น เจ็ด นะคะ การเลือกซื้อ power supply ดูจากการใช้ไฟคอมของเราเป็นหลักก่อนที่จะซื้อ power supply ต้องสำรวจดูว่า ซี พี ยู กับการ์ดจอกินไฟเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณว่าใช้ไฟประมาณไหน จะได้เลือก power supply ที่เหมาะสมกับเครื่องนั่นเองค่ะ วิธีเลือก power supply ให้เหมาะสมนะคะ ถ้าใช้การ์ดจอระดับสูง เช่น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ ศูนย์แปดศูนย์ เก้าสิบ ควรใช้ แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน วัตต์ และที่สำคัญควรเลือกใช้ power supply ที่มีมาตรฐาน แปดสิบ Plus Gold หรือว่า Platinum เพื่อประสิทธิภาพและการประหยัดไฟนั่นเอง แต่ควรเลือกให้เหมาะสมกับสเปคของเครื่อง จะดีที่สุด แปด ระบบระบายความร้อนต้องดีขึ้น คอมพิวเตอร์แรงขึ้น แต่ก็ร้อนขึ้นเช่นเดียวกัน ควรมีชุดน้ำปิด เอ ไอ โอ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หรือพัดลมที่มี เอ ไอ ช่วยควบคุมอุณหภูมิ เก้า นะคะ เลือกจอภาพตามการใช้งานจริง จอภาพในปี สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกให้เยอะขึ้น แต่เราก็ควรเลือกตามการใช้งานจริงนะ เลือกจอให้เหมาะสมกับงาน งานเอกสาร หรือว่างานทั่วไป แนะนำให้ใช้จอ ไอ พี เอส หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ ส่วนดูหนังหรือว่าเล่นเกมทั่วไป แนะนำเป็นจอ ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ขึ้นไป gaming หรือว่า e-sport หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึงสองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์สำหรับความลื่นไหล และสุดท้ายตัดต่อหรือว่ากราฟิก แนะนำเป็นจอ โอ แอล อี ดี หรือว่า Mini แอล อี ดี ที่รองรับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ควรเลือกจอให้เหมาะสมกับงาน เพื่อที่จะช่วยให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และไม่จ่ายแพงเกินความจำเป็นนั่นเองค่ะ สิบ Windows สิบเอ็ด และ เอ ไอ เป็นสิ่งที่ต้องมี ปีนี้นะคะ Windows สิบเอ็ด พัฒนาไปไกลมาก และรองรับ เอ ไอ แบบเต็มรูปแบบ แนะนำควรใช้ Windows สิบเอ็ด แท้ และถ้าใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ ต้องมี ซี พี ยู ที่รองรับ เอ ไอ เอ็น พี ยู นั่นเองค่ะ สรุปเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะซื้อคอมปี สองพันยี่สิบห้า ต้องดูให้ดีว่า ซี พี ยู รองรับ เอ ไอ หรือไม่ ควรใช้ แรม ดี ดี อาร์ ห้า และ เอส เอส ดี เลือกการ์ดจอที่มี วี แรม สิบสอง จิกขึ้นไป เลือก Power Supply ตามการใช้งานไฟของเครื่อง ถ้าจะซื้อจอใหม่ ควรเลือกตามการใช้งาน ไม่จำเป็นต้องเลือกแพงที่สุดก็ได้ อย่าลืมนะคะ คอมยุคนี้รองรับ เอ ไอ มากขึ้น ถ้าเลือกให้ดีจะใช้งานได้ยาวๆ ไม่ตกรุ่นเร็วด้วยค่ะ ใครที่กำลังจะซื้อคอมในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อสเปคไหน หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามหรือว่าทักมาหาเราได้ทุกช่องทาง ตามนี้เลยนะคะ ที่ The Tower Computer จัดให้ตามงบ ครบจบทุกความต้องการค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆนะคะ และทุกๆการติดตามของทุกคน คือกำลังใจในการทำคอนเทนต์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ